สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านเพื่อนในกลุ่มแม่ๆแล้ว วันนี้มีนัดกับกลุ่มแม่ๆคนเดน ซึ่งตั้งแต่เราคลอดลูกเราก็เจอกับกลุ่มนี้ตลอด แล้วก็แต่ทีนี้พอเราไปเรียนภาษาไปทำงานก็หมดเขาเรียกอะไร หมดวันลาคลอด ครบหนึ่งปีก็ต่างคนต่างก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย จนว่างๆมานัดเจอกันอีกทีนึง ตื่นเต้น เพราะว่าเราเจอครั้งล่าสุดคือลูกยังคลานกันอยู่เลย ตอนนี้คือแบบวิ่งได้แล้ว ตื่นเต้นมากค่ะ นานแล้วไม่ได้เจอกัน ก็เดี๋ยวจะพาลูกไปเล่นกับเพื่อนๆ ไม่รู้ยังจำกันได้หรือเปล่า เจอกันค่ะ อะไร ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก แม่ถ่ายวิดีโอจะไปไหน พี่มาไปไหนครับจ๊ะเอ๋พี่มาไปไหนครับจะบอกว่าหนาวมากค่ะวันนี้ อากาศติดลบหนึ่ง ดูข้างหลัง มีแต่หมอกเต็มไปหมด หนาวมาก ออกมาแป๊บเดียวนี่คือแบบ มือแข็งหมดแล้ว ดูสภาพลูกฉัน จะหลับแล้วค่ะ จะหลับแล้วเด็กชายที่มา จะหลับแล้วไปเล่นกับเพื่อนก่อนไหม Yeah <coughs> เฮ้ย เก็บมือก่อนนะ แข็งมาก
Og Nova. Ja, Nova er du også vild med. Hun er jo ved hende, ikke? Skal vi synge en sang? Ja, var det dejligt. Er hun ikke det? Jo, det er virkelig hun. Han har kun været der
ตัวอะไรลูก ตัวอะไร คะ
en måneds tid.
Yeah.
Ja, han har været på dem alle sammen, tror jeg. Nej, han har ikke været på Peter, og det er fordi hun er hund.
Skal vi ikke lige se selerne igen, skat?
Det har jeg sagt nej til.
Det var lidt nemmere for dig, ikke?
Øh, så
Oh, yeah, donut duck.
det er bare mig, der har det sådan lidt, at, at lige meget hvor dresseret et dyr er, så kan du bare aldrig hundrede procent stole på det.
Donut duck.
Og du kan ikke holde øje med alle tre børn hele tiden.
Oh, oh, oh.
Det er det.